เที่ยวมาลดีฟเกาะ local ที่ไม่สามารถดื่มแอลได้ถ้ามาเกาะ
แต่
Thulusdhoo คือมีที่ลับเว้ย เป็น boat bar ลับๆอยู่กลางทะเลขึ้นเรืออยู่แถวบิกินี่บีชที่เราสามารถแต่งตัวแบบโชว์เนื้อหนังมังสาได้
จุด
คนขับเรือแบบอย่างซิ่งอะบิวอารมณ์สุด ไม่อยากนั่งเรือเขาก็เช่าเจ็ตสกีขับไปเองเลยมึง ข้างนอกเหมือนเรือธรรมดาธรรมดาแต่ข้างในคือตกแต่งแบบ cozy สุด บาร์เทนเดอร์เป็นคนอิตาลีเว้ย มีเมนูให้เลือกเยอะอยู่ราคาเครื่องดื่มก็แบบเริ่มต้นที่
ส่วน
แปด ดอลลาร์ถ้าขวดแบบนี้ก็
แต่
เจ็ดสิบห้า ดอลคือมันไม่ได้ถูกแต่ก็ไม่ได้แพงเวอร์แบบถ้าเซียนมากก็ได้อยู่เจ้าของก็ดูแลดีดีๆเติมให้ตลอดแก้วไม่พร่องไม่มีอาหารนะแต่ว่ามี
คือมัน ส่วน ไม่
focaccia ที่เขาทำเองเติมได้ไม่อั้นชมวิว
มัน
sunset ที่ถึงเมฆจะเยอะแต่ก็ชิลอยู่จริงๆ
เอา
คือมันชิลมากเว้ย เพราะว่าถ้าไปนอนเกาะ local ที่ประเทศมาลดีฟเนี่ย จะไม่สามารถใส่บิกินี่เดินว่อนได้ต้องใส่ที่บิกินี่บีชเท่านั้นไม่มีแอลขายเพราะฉะนั้นได้มา
เนี่ย ไม่
boat bar ที่นี่มันเหมือนได้มาปลดปล่อยเว้ยเจ้าของคือเขารู้แหละว่าเราเซียนเขาก็เลยแถมช็อตให้ก็เป็นมุมลับของคนที่มาเที่ยวมาลดีฟนอนเกาะ
แล้ว อ่ะ
local แล้วอยากดื่มเขาบอกว่า
แต่เขา
spot ขึ้นเรือก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่งเรือ
ค่า
dinghy มาขึ้นเรือ boat bar อยู่ที่คนละสิบดอลลาร์ขึ้นเรือมาปุ๊บก็ต้องสั่ง
พอ
at least คนละหนึ่ง drink ไม่ต้องกลัวว่าจะเมาหัวราน้ำเพราะเขาบังคับให้กลับบ้านตอนทุ่มครึ่งสนุกสนานกับโรงแรมอาบน้ำนอนไม่เกินสี่ทุ่มแน่นอนถ้าถามว่าติดลมแค่ไหนบอกเลยว่ามากมีใจก็ตามมาบินตรงกรุงเทพมาลดีฟกับแอร์เอเชียสบายหลับสนิทฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
เรา สนุก แต่ได้ อ่ะ นั่ง